รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
แค่อยากจะบอกให้โลกได้รู้ ว่าคนดีอยู่ที่ไหน ฉันจะไปค้นหา
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ รายการคนค้นคนครับ เวลาใหม่ทุกวันอังคารเวลา 3 ทุ่มตรงทางช่อง 9 MCOT HD นะครับ ท่านผู้ชมครับ ต้นไม้ที่สูงใหญ่ ที่มันยืน หยัดมั่นคงอยู่ได้ ไม่ได้เป็นเพราะลำต้น ไม่ใช่เพราะว่ากิ่งก้านหรือพุ่มใบนะครับ แต่เป็นเพราะว่ารากที่หยั่งลึกลงไปในดิน และแผ่ขยายยึดกลุ่มอย่างมั่นคงแข็งแรงนะครับ ตึกรามที่ใหญ่โตสวยงามก็เช่นกันนะครับ ที่ยืนโชว์ความสวยงามสูงใหญ่อยู่ได้ ก็ไม่ใช่เพราะโครงสร้างข้างบนนะครับ แต่เป็นเพราะว่าเสาเข็มหรือว่าฐานรากที่อยู่ใต้ดิน ชีวิตของคนก็เช่นกันครับท่านผู้ชมครับ จะเติบโต ออกมาสู้กับมรสุมคลื่นลมของชีวิตได้ ก็เพราะว่ามีฐานรากของชีวิตที่แข็งแรง ฐานรากมาสร้างเมื่อต้นไม้เติบโต มีพุ่มมีใบแล้ว มาสร้างเมื่อ ตึกได้ขึ้นโครงสร้างตัวอาคารแล้ว ไม่สามารถที่จะทำได้นะครับ ฐานรากต้องสร้างตั้งแต่ก่อนที่จะขึ้นโครงสร้าง ฐานรากของชีวิตของคนก็เช่นกันครับ ต้องสร้างต้องบ่มเพาะตั้งแต่วัยเยาว์นะครับ ซึ่งการที่จะสร้างฐานรากของชีวิต ส่วนสำคัญอย่างยิ่งนะครับ ก็มาจากการศึกษาในระดับประถมศึกษา เมื่อพูดอย่างนี้นะครับ หลายคนที่เคยมองภาพว่าการศึกษาในระดับประถมศึกษานั้น เป็นการศึกษาที่อาจจะเป็นการศึกษาง่ายๆ ไม่มีอะไรนะครับ แค่สอนให้อ่านออกเขียนได้ ความหมายมันก็จะถูกมองแบบหนึ่งนะครับ แต่ถ้าหากว่าเรามองว่าการศึกษาในระดับประถมศึกษาเป็นการศึกษาที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะว่าเป็นการศึกษาที่บ่มเพาะและก็สร้างฐานรากของชีวิต ซึ่งเมื่อพ้นช่วงวัยเยาว์นี้ไปแล้วนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะทำได้แล้ว การศึกษาระดับประถมศึกษาก็จะมีความสำคัญหรือว่ามีความหมายต่อชีวิตของเด็กนักเรียนของครูผู้ทำการเรียนหรือว่าการสอนเป็นอย่างยิ่งใช่ไหมครับ การบ่มเพาะฐานรากของชีวิต ต้องทำอย่างครบถ้วนทุกด้านนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องอ่านออกเขียนได้ หรือว่าเรื่องของการสอบแข่งขัน แต่ว่ามันมีทั้งเรื่องของพัฒนาการทางด้านร่างกาย จิตใจสติปัญญาอารมณ์ คุณธรรมจริยธรรมรวมถึงทักษะในการใช้ชีวิตในการเข้าสังคมในการปฏิสัมพันธ์ รวมทั้งในการที่จะให้เด็กหรือว่าคนมีความรู้ความเข้าใจในคุณค่าความหมายที่แท้จริงในการมีชีวิตอีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้ นอกจากเราจะมองเห็นความหมายของการศึกษาในระดับประถมศึกษาที่เปลี่ยนความสำคัญไปแล้ว ผมคิดว่าอีกด้านหนึ่ง เราก็คงจะเริ่มมองเห็น ความบกพร่อง หรือว่าการทำหน้าที่ของการศึกษาในระดับประถมศึกษาที่มันไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ด้วยอีกทางหนึ่ง ใช่ไหมครับ เนื่องจากว่าในเดือนมกราคมนี้นะครับเป็นเดือนที่มีทั้งวันเด็กและวันครู รายการคนค้นคนในคืนวันนี้จึงอยากจะนำเสนอเรื่องราวของคุณครู 3-4 ท่านนะครับ ที่สอนอยู่ในโรงเรียนที่มีความแตกต่างกันของบริบทรวมทั้งปัญหาข้อจำกัดด้วยนะครับ แต่ว่าที่สำคัญก็คือว่าท่ามกลาง ปัจจัยที่จำกัดท่ามกลางบริบทของปัญหาคุณครูเหล่านี้ไม่ยอมให้ปัญหาเหล่านั้นมาเป็นข้อจำกัดในการทำการศึกษาหรือว่าในการบ่มเพาะ ชีวิตของลูกศิษย์ในระดับประถมศึกษาให้มีความสมบูรณ์พร้อมหลายโรงเรียนในรายการคนค้นคนคืนวันนี้อาจจะมีอัตลักษณ์ที่แตกต่างกันไปนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันนั่นก็คือจิตวิญญาณของความเป็นครู นั่นเองครับ คุณผู้ชมครับ ที่นี่คือโรงเรียนบ้านพุม่วงราษฎรบำรุงอำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีนะครับ ที่นี่เป็นโรงเรียนเล็กๆในชนบทนะครับ ที่เต็มไปด้วยความขาดแคลน โรงเรียนแห่งนี้เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงชั้นป.6 ครับ แต่ว่ามีนักเรียนทั้งโรงเรียนประมาณ 70-80 คนเท่านั้น และที่สำคัญก็คือมีครูเพียงแค่ 5 คน ในบางเวลานะครับมีครู2คนก็เคยครับ แต่ว่าประเด็นก็คือว่าท่ามกลางความไม่พร้อมความขาดแคลนเนี่ยนะครับ ถ้าหากว่าไม่ขาดแคลนคุณครูที่มีความรู้ความสามารถ และจิตวิญญาณความเป็นครู ไม่ได้เป็นเรื่องยากครับที่จะทำให้ท่ามกลางความขาดแคลน โรงเรียนสามารถที่จะเป็นโรงเรียนที่มีคุณภาพ หรือว่ามีมาตรฐานในการทำการศึกษาได้ คือเมื่อเข้ามาที่โรงเรียนแห่งนี้นะครับผมเชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่ทุกคนจะต้องสะดุดก็คือว่า เราจะเห็นคำว่าความรักนะฮะเห็นคำว่าอิ่มอุ่น แม้แต่กระทั่งป้ายนะครับ ก็ยังเขียนว่าบ้านอิ่มอุ่นอันนี้เกิดขึ้นเมื่อคุณครูมาอยู่หรือเปล่าครับเนี่ย คุณครูมีเจตนาอะไรหรือมีแนวคิดอะไรครับ
บ้านอิ่มอุ่นนี่เพิ่งสร้างเมื่อ2 ปีที่แล้วค่ะ
ครับ
แต่จริงๆดิฉันมาอยู่ที่นี่10 ปีแล้ว
ครับ
จากความที่ พบว่า เด็กๆไม่ได้ทานข้าวมื้อเช้า
คือเนื่องจากสภาพบริบทของ
ค่ะเพราะผู้ปกครองไม่มีเวลาทำกับข้าวทำอาหารมื้อเช้าให้ลูกพาลูกมาโดยที่ลูกไม่ได้ทานข้าว
ชุมชน ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เขานั่งเรียนสักตอน3 โมงเช้าเขาปวดท้อง
อืม
ก็เลยได้ข้อมูลกันก็เลยเช็คกับเด็กๆหลายคนที่บอกว่าไม่ได้ทานข้าวมา
ครับ ครับ ครับ
ก็มีความคิดคุยกับคุณครูว่า ถ้าเราจะทำอาหารมื้อเช้าหนึ่งลดภาระผู้ปกครองแล้วเด็กทุกคนมีความสุข มาโรงเรียนแต่เช้าซะได้มาทานข้าวมื้อเช้าด้วยกัน
ครับ คืออิ่มท้องด้วยอิ่มใจด้วย
ค่ะอิ่มท้องและเมื่ออิ่มท้องก็มีความสุขและที่จะเรียนค่ะ
ครับ เป้าหมายในการอบรมบ่มเพาะของคุณครู คุณครูมีเป้าหมายที่สำคัญอะไรบ้างครับสำหรับเด็กในวัยประถมศึกษาเนี่ยครับ
เอาเรื่องทักษะชีวิตก่อนเลย ทักษะชีวิตแล้วให้เขามีความสุขกับการอยู่ที่โรงเรียนถ้าเขามีความสุขเนี่ยตั้งแต่วัยเด็กเขาเลยเขาจะไม่เกิดการต่อต้านอคติกับการไปโรงเรียน ถ้าเมื่อไหร่ตื่นเช้ามีความรู้สึกว่าโรงเรียนเนี้ยเป็นสถานที่ที่น่ากลัว เขาจะไม่อยากมาโรงเรียนและไม่อยากรับรู้อะไรเราทำอะไรหลายๆอย่างเนี่ยให้มันบูรณาการทุกเรื่องเอาเรื่องคุณธรรมเอาเรื่องความรักความสามัคคีเอาเรื่องลดปัญหาแก้ปัญหาเวลาเรามีครูน้อยคน ก็เลยได้ระบบครอบครัวขึ้นมา แล้วเราก็จะเรียกว่าครอบครัวคุณธรรมเพื่อสอดคล้องกับโรงเรียน
ครับ
ก็เราเป็นโรงเรียนคุณธรรม
มีชื่อไหมครับ5ครอบครัว
มีค่ะ
ครับ
ตั้งชื่อสุขสันต์หันษาพาชื่นรื่นรมสมฤดี
คล้องจองกันเลยนะฮะ
ค่ะ แล้วก็เราแบ่งให้คุณครู5คนเนี่ยให้เป็นคุณครูแม่แต่ละครอบครัว เราเรียกครูแม่ แล้วก็เวลาทำกิจกรรมอะไรก็ตามทานข้าวเด็กก็ไปนั่งทานข้าวเป็นครอบครัว ยิ่งตอนเปิดเทอมใหม่ๆนะคะ ได้พี่ป.6 ช่วยดูน้องอนุบาลใหม่ที่เพิ่งเข้ามา รินน้ำให้น้องช่วยดูข้าว เพราะนั้นพอเขาทานร่วมกันเราก็หมดปัญหาไปหน่อยตรงที่ว่าเด็กเล็กก็มีพี่คนโตช่วยดู อัตลักษณ์ของเด็กๆที่เนี่ยเด็กบ้านผู้ม่วงที่จบไปก็คือเป็นเด็กดีมีคุณธรรมแล้วก็ เรื่องนิสัยรู้จักแบ่งปันความที่เขาเคยอยู่ร่วมกันในสังคมความเอื้ออาทรความสามัคคีความที่ใจเย็นการให้อภัยเมื่อเขาไปเรียนต่อมัธยม เขาจะต้องไม่รุนแรง ต้องไม่รุนแรง ไม่ไปก่อเรื่อง ให้นึกถึง8 ปีที่อยู่ที่นี่ อย่างน้อยเนี่ยมันควรจะเป็นแก่นที่ฝังอยู่ในร่างกายเขา แล้วก็เหมือนกับแก้ปัญหาเพราะสังคมทุกวันนี้ ไม่รักกันแก่งแย่ง ไม่เอื้ออาทรกัน ถ้าถูกปลูกฝังว่าอยู่อย่างพอเพียง มองสร้างทักษะชีวิตที่ดีมันก็น่าจะเป็น สิ่งที่ฝังอยู่ในสายเลือดเขา จริงๆแล้วเนี่ยอาชีพครูเนี่ย สามารถสร้างให้คนที่มาอยู่กับเราเป็นคนดีหรือคนชั่วได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราทุกคนช่วยสร้างช่วยปลูกฝังสิ่งดีๆให้เขาเชื่อว่าสังคมจะไปได้รอด การเป็นครู ต่อให้โรงเรียนไหน คุณมีงบเป็นล้านคุณมีสื่อที่ดีมีห้องแอร์ให้เด็กนั่งเรียน แต่ถ้าคุณครูที่ดูแลเด็กไม่ได้มีจิตใจหรือวิญญาณความเป็นครูก็ไร้ประโยชน์สู้กลับกันนะคะไม่มีสิ่งเหล่านี้ดีกว่าแต่มีตัวเราคนเดียว คนที่เป็นครูที่มีจิตวิญญาณของความเป็นครูอยู่ สอนได้สร้างลูกศิษย์ให้เป็นคนดีได้เพราะเรามีสมองที่จะคิด เรามีเสียงที่จะเปล่งพูดกับนักเรียน เรามีความรักที่จะโอบอ้อมอารีให้เขา อยู่ได้การศึกษาไปรอดได้ ถ้าให้เลือกนะคะระหว่างมีสิ่งดีๆพร้อมแต่ได้ครูที่ ไม่ใช่ครู ในความเป็นจริงแค่เอาเข้าไปแค่เป็นรับจ้างไปดูเด็กเฝ้าเด็กเฉยๆไม่ใช่ สู้ได้คุณครูเพียงท่านเดียวที่มีจิตวิญญาณของความเป็นครู ไปรอดเราแก้ปัญหาความขาดแคลนต่างๆได้